โอเคครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักเรียนนะ วันนี้เป็น ชั่วโมงที่2นะครับของสัปดาห์ที่2เนาะ นะครับชั่วโมงที่2ของสัปดาห์ที่2ซึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อกันในเนื้อหาของการหาคำตอบนะครับ การหาคำตอบของสมการเชิงเส้นนะครับ การหาคำตอบนั้นเขามีวิธีการหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนมาดูเนาะว่าวิธีการหาคำตอบนั้น มีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนพบว่าเน็ตมันกระตุกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ให้บอกครูหน่อยเนาะในกล่องแชทไลน์กลุ่มก็ได้ หรือไม่ก็กล่องแชทตรงนี้ก็ได้เผื่อว่าครูจะได้เห็นเนาะจะได้เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตนะ ตอนนี้เน็ตรู้สึกว่าจะไม่ดีเลยนะครับ โอเคครับนักเรียนก็เปิดในหน้าที่2ถัดมาได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องการหาคำตอบ ของสมการเชิงเส้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในการหาคำตอบของสมการเชิงเส้นเนี่ย เวลาเราจะหาคำตอบเนี่ยนักเรียนก็จะพบว่า สมการเนี่ยมันมีตัวแปร x ตัวแปร y ทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ย ในความเป็นจริงมันมีเยอะมากนะครับ แล้ววิธีการหาเนี่ยเขามีวิธีการหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาพิจารณาจากสถานการณ์ จากที่ครูกำหนดให้เนี่ยดังต่อไปนี้เนาะซึ่งสถานการณ์ที่ครูบอก กำหนดให้ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าจานใบหนึ่งนะครับ มีส้มกับชมพู่รวมกันแล้วเป็น10ผลนะครับ มีแค่ส้มกับชมพู่นะ รวมกันแล้วเป็น10ผลนะครับ ดังนั้นเนี่ย หมายความว่าส้มจะมีมากกว่า10ผลไม่ได้ถูกไหมครับชมพู่ก็จะมีมากกว่า10ผลไม่ได้แสดงว่าขอบเขตก็คือมากสุดคือ10ถูกไหมครับอีกผลหนึ่งก็ต้องเป็น0อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าให้นะครับถ้า ให้จานใบเนี้ยเราไม่รู้ว่าส้มมีกี่ผลถูกไหมเราให้ตัวแทนด้วยตัวแปรคำว่าตัวแปร x นั่นเองนะครับอันนี้เขาโจทย์เขากำหนดมาให้เลยเนาะ แล้วก็มีชมพู่ครับ y ผลเนาะฉะนั้นเนี่ย ตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเติมได้เลยนะ ว่ามันคือสมการนะครับมันคือสมการที่ เป็นชมพู่กับส้มรวมกันแล้วต้องเท่ากับ10ผลนั่นเองฉะนั้นเราให้ส้มเป็น x เราก็แทนด้วย x นะครับ แต่เราให้ชมพู่เป็น y ก็แทนด้วย y ครับก็คือ x บวก y นี่ แต่ว่าต้องมีค่าเท่ากับ10นะ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ที่คุณครูได้ กำหนดขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งนักเรียนจะพบว่านะครับประโยคสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นตรงนี้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อชั่วโมงก่อนนะครับ ก็คือเป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรไหมเพราะว่ามี2ตัวแปรแล้วก็มีดีกรีของ ตัวแปรเนี่ยเท่ากับ1ด้วยนะครับนะ มีดีกรีเท่ากับ1นะครับ ทีนี้ครับเขาบอกว่าคำตอบของ x และ y เนี่ยที่เป็นไปได้จะมีอะไรได้บ้างครับ ซึ่งในลักษณะที่เขาถามแบบนี้นะครับมีคำตอบเป็นอะไรได้บ้าง เราจะหาคำตอบได้โดยการเขียนเป็นตาราง ครับซึ่งตารางตัวนี้นักเรียนสามารถสร้างขึ้นมาเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเลข1 2 3เหมือนครูนะครับ อาจจะเป็นเลข8 7 6 5นะครับก็ได้อาจจะเป็น4 5 3 7 2อย่างนี้ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเรียงเหมือนที่ครูเรียงแบบนี้ เนาะซึ่งอาจจะมีจำนวนที่มากกว่านี้ก็ได้อาจจะเป็นถึง10ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าครูกำหนดมาให้ดูแค่ระยะพอประมาณนี้พอเนาะเพราะมันจะเกินหน้ากระดาษของเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะหาคำตอบ ของ นะครับเวลาจะหาคำตอบของสมการ เชิงเส้น2ตัวแปรนะครับเราจะต้องอันดับแรกเลยต้องทำเป็นตาราง2บรรทัดแบบนี้ซะก่อน นะครับแล้วก็กำหนดว่า x เนี่ย คือตัวบนนะ y คือตัวล่าง นะครับ และทีนี้นะครับ x เนี่ยเราจะแทนด้วยอะไรก็ได้ นะ ก็คือเป็นค่าที่เราแทนลงไปจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้ว y หายังไง <coughs> โทษทีฮะจามเลย แล้ว y หายังไงนะฮะ y เนี่ยก็หาได้จาก เอาตัว x ที่เราได้นะครับตัวนี้นะเอาไปแทนใน x ตัวนี้ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าอะไรบวกกับ1นะครับแล้วมันเท่ากับ10ประมาณนี้ครับ เข้าใจเนาะอะไรบวกกับ1แล้วมันเท่ากับ10ประมาณนี้นะแต่ว่าเราเรียนเรื่องการแก้สมการมาแล้วนะครับเรียนเรื่องการแก้สมการมาแล้วฉะนั้นนะครับครูก็จะบอกได้อีกทางหนึ่งว่า y เนี่ยมันจะสามารถหาค่าได้อีกอันนึงก็คือนะครับดังนั้นนะ เมื่อเราทราบ x แล้วเนาะ ฉะนั้นเนี่ย y ของเราเนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่ากับ10ลบ x นะครับ นักเรียนไม่งงเนาะตรงนี้มาอย่างไรนักเรียนทราบหรือเปล่า ตรงนี้มาจากการที่เราย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างตัวแปร x เนี่ย ให้มาอยู่ฝั่งเลข10นะเพราะว่า x เนี่ยมันมีเครื่องหมายเป็นบวกอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับแต่เขาไม่เขียนไว้เนาะแต่เขาไม่เขียนไว้เมื่อเราย้ายตัวบวก x เนี่ยมาทางด้านขวา ของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันก็จะกลายไปเป็น <coughs> ลบ x แทนนะเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นลบ x แทนนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็นตัวบรรทัดด้านล่างสีน้ำเงิน นะครับ โอเคทีนี้ครับเราก็จะนำผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากค่า x ที่เราได้มาในตารางเนี้ยเอาไปแทนในตัวนี้เลย นะครับนั่นก็จะได้ค่า y ออกมาก็คือ10ลบออก1นั่นเอง ทันครูเนาะ10ลบออก1นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูทีละตัวนะครับครูจะแสดงให้ดูเป็นบางตัวเนาะ เดี๋ยวครูขอ ใช้บรรทัดตรงนี้แล้วกันนะครับพอดีว่ามันจะไม่พอเนาะครูเกรงว่าจะไม่พอ ไปบรรทัดตรงนี้แล้วกัน หาค่านะครับ อันนี้เป็นการหาค่าของ y นะครับ ทีนี้ครูให้ก่อนครับ เราให้ครับ ให้ x มีค่าเท่ากับ1อันนี้เป็นทดเลขเองนะครับ อันนี้คือการทดเลขนะ อันนี้ครูเขียนมาให้ดูเป็นระเบียบเฉยๆนะ ให้ x เท่ากับ1ดังนั้นนะครับ เราจะได้นะครับ y นี่ตัวนี้นะครับ ยกมาเลย ยกมาใส่ตรงนี้นะ จะได้ครับ y มีค่าเท่ากับ 10 ลบ x ถูกไหม ซึ่งตัว x ตัวนี้เราได้มาแล้วว่าเป็น1เอา1มาใส่ครับ เอา1มาใส่แทนตัว x โอเคไหม ฉะนั้นครับเราก็จะพบว่า y เนี่ยจะได้ครับ y มีค่าเท่ากับ9เห็นไหมเราก็แทนได้แล้ว y มีค่าเท่ากับ9คือใส่ตรงไหน ก็ใส่ตรงช่องด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับอีกอันนึงครับ ถ้าครูให้ x เป็น2และ y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ10ลบ x ถูกไหมครับ ซึ่ง x เราได้แล้วเป็น2เราแทนไปเลยเป็น2แล้วก็จะได้ครับ y มีค่าเท่ากับ8เพราะตรงนี้ลบกันเหลือ8นั่นเองเห็นไหมจากนั้นเราก็ต้องแทนเลข8ลงไปข้างใต้เลข2ตรงนี้นะครับเมื่อเป็นเลข3นักเรียนก็จะพบว่าเอ้ามันเป็นเลข7นี่มา แล้วก็เลข6เลข5นะครับ4 3 2และก็1โอเคไหมครับหลังจากนี้ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องสร้างเป็นตารางออกมาก่อนเพื่อหาค่า x ค่า y นะครับเมื่อเราได้เป็นแบบนี้เสร็จครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า x กับ y เนี่ยในด้านล่างเขาถามว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ x กับ y มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนักเรียนไม่ต้องไปงงนะครับว่าความสัมพันธ์มันคืออะไรความสัมพันธ์ก็คือ x เนี่ยนักเรียนสังเกตเนาะครูแทนค่า x ลงไปเนี่ยจาก1ไป2จาก2ไป3จาก3ไป4ไป5ไปเรื่อยๆครับจะพบว่าค่าที่ครูแทน x ไปเนี่ยมันเป็นยังไงมันเพิ่มขึ้นถูกไหมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ผลลัพธ์ที่ได้ของค่า y เป็นยังไงครับมันกลับอะไรมันกลับลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ซึ่งความสัมพันธ์ในที่นี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนักเรียนก็ตอบไปว่าx นะครับและ y มีความสัมพันธ์นะครับกันนะครับโดยที่นะครับ x มีค่าเพิ่มขึ้นถ้านะครับถ้า x มีค่าเพิ่มขึ้น y นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะจะมีค่าลดลง ซึ่งในกรณีที่เขาถามความสัมพันธ์ตัวนี้ครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วนะ ซึ่ง คำที่เขาบ่งบอกตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันคือความสัมพันธ์นะครับของ x กับ y นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเรากำลังจะหาความชัน นะครับ เราเรียกว่าแนวโน้มนั่นเองนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่าแนวโน้ม กูขอลบออกไปหนึ่ง ตรงนี้เขาเรียกว่าแนวโน้มนะ แนวโน้มนะครับ แนวโน้มของกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งแนวโน้มของกราฟเนี่ยเราจะเรียกของเขาว่า เราจะมักจะเรียกเขาว่านะครับ ความชันนะก็เขียนตรงนี้เข้าไปครับว่าเป็นความชันนั่นเอง ซึ่งเราจะมาเรียนความชันต่อมานั่นเองนะครับ ซึ่งแนวโน้มนั้นเราจะเรียกว่าความชัน โอเคนะครับจดตามทันเนาะ และทีนี้ครับบรรทัดถัดมา <laughs> บรรทัดถัดมานะครับ คำตอบของ x นะครับแล้วก็ y เนี่ยสามารถนำมาเขียนเป็นคู่อันดับได้หรือไม่ นักเรียนจะได้ยินคำว่าคู่อันดับกับพิกัดบ่อยมากนะครับ ซึ่งสองคำนี้ให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันนะ แต่ว่าวิธีการใช้มันต่างกันแค่นั้นเองวิธีการเรียกต่างกัน นะครับ คำว่าคู่อันดับ นะ อ้าวครูหายเหรอ โอเคโอเคแป๊บนึงนะเน็ตครูหลุดแน่ๆเลยนะครับ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เออไม่ไงว่าไง ว่าไงว่าไงสอนแทนครูเหรอ เออดีมากเลย <laughs> เมื่อกี้คุณหลุดไปนานหรือยังเนี่ย หรือว่าหลุด โอ้โห ไอ้ยาวโอ้โหไม่บอกกูเลย ปล่อยให้หายไปตั้งนาน อะเดี๋ยวเดี๋ยวใช้หน้าจอใหม่นะใช้หน้าจอใหม่ อะ ใช่ไหมสุดยอดเลย อะโอเค เมื่อกี้ถึงตรงนี้ไหมหรือว่าถึงตรงไหนอะ ถึงตรงตารางปะ ที่ครูหลุดไปอะ อะตารางเนาะอันที่เอาตารางใหม่นะครับ ตรงตารางเนี่ย ตรงตารางตรงเนี้ยครับ ก็คือเราจะเป็นการแทนค่านะครับ แทนค่า x ลงไปนะครับ เนี่ยคือการหาค่า y คือแทนค่า x ลงไป แล้วก็ เอาไปแทนในตัว y ตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมา แล้วก็ x ไปแทนใส่ นะครับ แล้วก็จะได้ค่า y ออกมาเป็นตัวนี้เป็น9แล้วก็เอา 9 มาใส่ข้างล่างตัวนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวนั้นเนี่ยไปเปิดดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้เนาะ เพราะว่าครูอัดวิดีโอไว้อยู่นะครับ ได้เนาะ ได้เนาะ เดี๋ยวเปิดวิดีโอดูใน YouTube ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อะ ทีนี้ตรงนี้ครับ เขาถามหาความสัมพันธ์ ตรงนี้คำว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็คือ x กับ y เนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ซึ่งนักเรียนจะพบว่า x กับ y เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันก็เพราะว่า x เนี่ยที่เราแทนไปเนี่ย มันจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 3 จาก 3 เป็น 4 เห็นไหมครับ เขามีค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือค่าของ y นะฮะ เมื่อเราแทนค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เป็นไงครับ มันลดลง มันกลับลดลงเลยไหมครับ มันกลับลดลง ฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ เราเรียกว่าความสัมพันธ์นั่นเอง นะครับ แต่นะครับ เมื่อเรารู้ว่าตรงนี้มันคือความสัมพันธ์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นแนวโน้มของกราฟ ซึ่งแนวโน้มของกราฟเนี่ยเขาเรียกกันว่าความชันนั่นเอง เห็นไหมครับ เขาเรียกกันว่าความชันนั่นเอง และทีเนี้ยคำตอบของค่า x และ y เนี่ยเขาถามว่าสามารถมาเขียนเป็นคู่อันดับได้หรือไม่ คำตอบคือเขียนได้ครับ เขียนได้เนาะ เขียนได้แล้วสามารถเขียนได้อย่างไร แล้ววิธีการอ่านอย่างไรนะครับ เน็ตหลุดอีกแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนาะเน็ตหลุดดีจังเลย อะเมื่อกี้เน็ตหลุดใช่ไหม นิ่งเลยอ้าวเน็ตหลุดอีกแล้วเน็ตหลุดอีกแล้วอ้าว อ่ะโอเคเด็กๆเน็ตหลุดอีกแล้วครับ เน็ตหลุดอีกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงครูใช่ไหมเมื่อกี้ เออ เน็ตที่โรงเรียนอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะว่าเขาเดินสายเน็ตใหม่เนาะ ก็จะมีปัญหาอะไรหน่อยนะแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าครูอัดวิดีโอไว้นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เพราะครูเมื่อนักเรียนไม่ได้ยินเนาะให้เรียนไปเปิดวิดีโอดูย้อนหลังตอนที่เน็ตครูหลุดนักเรียนก็จะเห็นว่าครูพูดอะไร <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ครับว่า ครูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาติดเท่าไหร่ครูก็ไม่รู้เนาะตอนนี้เขาย้าย ตอนนี้เขาย้ายไปที่หน้าโรงเรียนไง ย้ายหอพักของนักกีฬาไปหน้าโรงเรียนเนาะก็เน็ตก็เลยจะเป็นแบบ ไม่ค่อยเสถียรหน่อยอะไรเงี้ย เน็ตก็หลุดติดๆดับๆเงี้ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ครูสอนไปครูก็แชร์เน็ตครูมันก็หลุดของครูอีก อะไรก็ไม่ เน็ตครูก็แพงนะครูจ่ายเป็นรายเดือน3 เดือนเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับมาดูตรงนี้ต่อเนาะ อ่ะเขาถามว่านำมาเขียนคู่อันดับได้ไหมนะครับนำมาเขียนได้นะครับซึ่งคู่อันดับเนี่ยเราจะเขียนในรูปลักษณะที่เป็นคู่อันดับของ x y นะครับ อันนี้อ่านว่าคู่อันดับ x y นะครับอ่านว่าคู่อันดับ x y แบบนี้นะ อ่านว่าคู่อันดับ x y ซึ่งเราสามารถเขียนได้ เป็นกรณีดังต่อไปนี้นะครับซึ่งนักเรียนเห็นตรงนี้เป็น19ใช่ไหมฉะนั้นนักเรียนอ่านว่าคู่อันดับ19เราต้องอ่านจาก x ไป y นะครับอ่านจาก x ไปหา y นะก็จะได้เป็นคู่อันดับ1 9นะครับอันที่2ครับคู่อันดับ2 8อันที่3คู่อันดับ3 7นะครับ ตามตารางที่เราทำได้นะ อันที่4คู่อันดับ4 6อันที่5คู่อันดับ5 5และเรียงไปเรื่อยเลยครับเรียงไปเรื่อยเลยนะครูเขาเขียนให้ครบก่อนเนาะ ต่อไปก็73นะครับแล้วก็82แล้วก็91นะครับประมาณนี้เลยนะ มีทั้งหมด9คู่เนาะ10คู่10คู่ไม่ใช่9คู่นะครับมี10คู่นะครับคู่อันดับนะ ทีนี้ครับเราจะนำคู่อันดับเนี่ยเอามาเขียนกราฟนะครับนำมาเขียนกราฟนะครับเป็นกราฟเชิงเส้นนั่นเองที่เราจะนำมาเขียนกราฟเพื่อหาคำตอบเนาะ เมื่อกี้เราก็หาคำตอบไปแล้วโดยการเขียนตาราง แล้วนำเขียนตารางเสร็จนะครับเขียนตารางเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะได้เป็นคู่อันดับ เมื่อได้คู่อันดับเสร็จนักเรียนก็เอามาเขียนเป็นกราฟนะครับวิธีการเขียนเป็นกราฟก็ง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนเห็นคู่อันดับที่เขาเรียกว่าคู่อันดับ19ตรงนี้เนาะ ครูเอาคู่อันดับ19มาเขียนในกราฟก่อนนะครับ เราจะเขียนคู่อันดับ19ได้นักเรียนเห็นเลข1นะเลข1ก็คือแกน x นะครับแกน x ก็คือแกนของแนวนอนนะครับอันนี้คือแกน x นะครับ โอเคนะแกนนี้คือแกนแนวนอนคือเส้นสีน้ำเงินที่ครูไฮไลท์เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เส้นตั้งๆตรงนี้เขาเรียกว่าแกน y แกนตั้งนะครับคือแกน y เน็ตหลุดเหรอ เน็ตหลุดอีกแล้วเหรอครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง <laughs> เดี๋ยว ดูย้อนหลังก็ได้เนาะเป็นไรเนาะ โอเคนะครับตรงนี้ก็เราจะพอตคู่อันดับนะครับเราเรียกว่าพอตเนาะพอตกราฟก็คือการเอาคู่อันดับมาพอตลงนะมาเขียนกราฟนะครับ นักเรียนเห็นเลข1ตรงนี้นะครับแกน x นะครับ คู่เราอ่านว่าคู่อันดับ19อ่านจาก x ไปหา y ถูกไหมอ่านจาก x ไปหา y ฉะนั้นนะครับเราก็จะพอตคู่อันดับ19เป็นเลข1นะครับเห็นเลข1ตรงนี้ใช่ไหมครับมันยาวมา1นี่เห็นไหม แล้วก็สูงไป9นะครับ สูง9หน่วยก็คือตรงนี้นะครับ เราก็จะนำคู่อันดับตัวนี้ครับให้มันมาตัดกัน มันตัดกันที่ตรงไหนเลข1ตรงนี้ครับลากโยงขึ้นไปครับ ลากโยงขึ้นไป9คืออยู่ตรงนี้ตัดกันที่ตรงนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นตรงที่มันตัดกันเนี่ยเขาเรียกว่าพิกัด เห็นไหมเรานำคู่อันดับมาเขียนในกราฟนะครับแล้วตรงจุดที่มันตัดกันเราเรียกว่าพิกัดนะครับเราเรียกว่าพิกัดนะ ฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ว่าตรงจุดจุดนี้นะครับ จุดจุดนี้นะ ตรงจุดจุดนี้นะครับ เขาเรียกว่าคู่อันดับเราเรียกว่าพิกัดครับพิกัด19นะ พิกัด19พอดีว่าเน็ตครูหลุดอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย โรงเรียน คู่นะ เน็ตหลุดอีกแล้วเด็กๆ <laughs> เน็ตหลุดอีกแล้ว เน็ตหลุดเน็ตหลุดอ่ะเดี๋ยวโอเคแต่ว่าอาจจะมีปัญหาแหละมันเนี้ย มี เสกสินเขาขอเข้าห้องเน็ตครูหลุดเนาะเมื่อกี้นี้นะครับเสกสินเข้าห้องมายังเข้าห้องมาแล้วเนาะ พอดีว่าเน็ตครูหลุดอะเน็ตครูหลุดหลายรอบมากเลยนะครับ วันนี้เราจะ มาเรียนกันแบบติดติดดับดับนะครับติดดับดับเนาะ <laughs> เน็ตก็จะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับวันนี้โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนาะสำหรับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูวิดีโอย้อนหลังเนาะเดี๋ยวครูจะทวนให้เรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นไม่รู้เรื่องเลยอะนะ อ่ะตรงนี้ก็เรานำคู่อันดับนะครับเอามาพล็อตในกราฟตรงเนี้ยคู่อันดับ19ก็คือตรงนี้มันตัดกันเห็นไหม เลข1 ตรงนี้ครับ อันนี้เลข9เห็นไหมคู่อันดับ19มาตัดกันตรงนี้พอดี เราเรียกจุดที่ตัดกันว่าพิกัด นะครับ เราก็จะเขียนลงไปในกราฟว่าพิกัด19นะครับ พิกัด19คือตรงนี้ ต่อไปครับพิกัดอะไร พิกัด28นะเอาพิกัด28มาพลอตลงในกราฟครับ เอาคู่อันดับพูดผิดครับคู่อันดับ28ครับมาพลอตลงในกราฟ ก็จะได้ว่าเลข2คือตัว x เห็นไหมครับตัวหน้าเนี่ยคือตัว x แล้ว8เนี่ยตัวหลังคือตัว y นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เขาตัดกันนะครับ ตัวเลขที่เขามันตัดกันอยู่ครับ เขาเรียกว่า คู่อันดับพิกัดครับพิกัดเนาะเห็นไหมตัดกันที่จุดนี้พอดีเห็นไหมครับ เส้นมันตัดกันพอดีตรงนี้นะครับ ตรงที่มันตัดกันตรงนี้เราจะจุดไว้ครับทำเป็นจุดไว้จุดตรงนี้เขาเรียกว่าพิกัด เนาะ ครูก็จะจุดตรงนี้ไว้ครับเป็นจุดพิกัดของ28ต่อไปครับมาดูคู่อันดับถัดมาครับก็คือคู่อันดับ37เอาคู่อันดับ37มาพลอตลงอีกนะครับในกราฟอีกนะครับ3คือตัว x นะครับคือแกนนอนนี่นะ7คือแกนตั้งตรงนี้นะครับ เอามาตัดกัน นะครับลากเส้นมาให้ตัดกันนะครับมันตัดกันที่ตรงไหนตรงนั้นเขาเรียกว่าพิกัดนะครับพิกัด37นั่นเอง เกิดจากคู่อันดับ37เนาะ ตรงนี้คือพิกัด37นะครับ ต่อไปครับไม่ต้องเดาเนาะ ก็คือคู่อันดับ4 6นะครับเอามาเขียนลงนะครับตัดที่จุดไหนนักเรียนรู้แล้วเนาะครูขอเขียนลงไปเลยนะครับ4 6คือตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ55นะครับคู่อันดับ55มาเขียนลงกราฟในเป็นพิกัด55นั่นเองครับ แล้วก็ถัดมาคู่อันดับ64เอามาเขียนในกราฟก็เป็นพิกัด64นั่นเองนะครับ นะ แล้วก็คู่อันดับ73ก็เอามาเขียนเป็นพิกัด73นะครับ และถัดมา พิกัด82นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายพิกัด91ถูกไหมครับ ประมาณนี้เนาะก็จะครบทุกตัวที่เรานำมาสร้างเป็นคู่อันดับเรียบร้อยถูกไหมครับ เอามาเขียนเป็นกราฟลงเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งกราฟที่เรามาเขียนได้ลักษณะนี้คือการพลอตเป็นจุด นะครับคือการพลอตเป็นจุดเท่านั้นแต่ว่ากราฟที่ได้เนี่ยยังไม่ได้สมบูรณ์เนาะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ากราฟที่เราเห็นเนี่ย <coughs> ขอซูมนิดนึงนะครับ <coughs> ซึ่งในความเป็นจริงนะครับตัวเลขที่เราแทนลงไปอาจจะมี 1.1 1.2 ก็ได้นะครับแต่ตัวเลขมันจะยิบย่อยมากเลยนะครับ ตัวเลขมันจะยิบย่อยมากเลยเน็ตขูดอีกแล้วนะเด็กๆ <laughs> เน็ตหลุด <coughs> เน็ตมาแล้วเนาะ เน็ตกลับมาแล้วนะครับ หมดเวลาก่อนพอดีครูว่านะวันเนี้ย อะไรนะเขียนเสร็จแล้วเหรอ อย่าเป็นหนึ่งนะครูอธิบายเพิ่มนิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวแต่วันนี้เช็คชื่อมาให้ครบเนาะวันนี้เช็คชื่อมาครบเลยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี อ่ะตรงนี้ครับที่จริงอ่ะเราพอตกราฟต่อได้นะครับโดยที่จุดตรงนี้ครับมันมี 1.1 1.2 1.3 1.4 นะครับเยอะมากเลยซึ่งเราเอามาพอตต่อได้แต่เราไม่พอตเพราะว่าอะไรครับเพราะเรารู้ว่าเมื่อพอตแล้วมันจะกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้เรื่อยๆครับเห็นไหม เมื่อเรานำต่อเอาเส้นมาต่อกันมันจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับ ทีนี้ครับเมื่อกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับเราก็เลยนำเส้นนะครับมาลากเลยครับ เอาเส้นมาลากเลย นะก็คือลากเส้นเข้าไปเลยนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับลากมาเลยครับเป็นเส้นตรง นะครับเป็นเส้นตรง พบว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับ มันก็จะลากผ่านทุกจุดถูกไหม ลากผ่านทุกจุดซึ่งกลายเป็นกราฟเชิงเส้นนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการหาคำตอบของกราฟ นะครับ ซึ่งการหาคำตอบของกราฟเนี่ยเราก็จะก่อนอื่นเนาะเราจะทำเป็นตารางก่อนจำได้เนาะทำเป็นตารางก่อนนะครับเมื่อได้ตารางเสร็จครับ เรานำมาทำเป็นคู่อันดับเนาะแล้วก็นำคู่อันดับเนี่ยมาพลอตลงในกราฟได้เป็นกราฟแบบนี้ มีแค่3 step เท่านั้นนะครับมีแค่3 step เท่านั้นโอเคเนาะวันนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือ การหาคำตอบของกราฟ ก่อนอื่นเลยต้องสร้างเป็นตารางก่อนนะครับสร้างเป็นตารางก่อนเมื่อได้ตารางเสร็จนำเป็นคู่อันดับคู่อันดับมาพลอตเป็นกราฟเนาะ โอเคนะครับ โอเค อยู่กับเด็กหรือเปล่าเนี่ยเสียงเด็กน้อยเลยนะครับเสียงหลานเหรอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งเนาะ หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรายงานด้วยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะให้เปิดวิดีโอหน้าจอแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับแล้วชั่วโมงหน้าเนาะวันพรุ่งนี้นะครับคือวันพฤหัสใช่ไหมนักเรียนต้องไปฉีดวัคซีนนะ รู้หรือยัง ก็จะงดเรียนงดสอนทุกรายวิชาเลยนะครับคุณครูเขาก็จะไปดูนักเรียนนะครับวันพรุ่งนี้เนาะ ก็ปริ้นไว้รอนะครับปริ้นเอกสารไว้รอเพื่อที่ไปยื่นเจ้าหน้าที่นะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ครูเช็คมาหมดครับวันนี้เน็ตไม่ดีเนาะเดี๋ยวครูเช็คมาให้หมดเลย นะ โอเคเนาะ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก่อนจะไปเน็ตก็หลุดอีกแล้ว โอ้อะไรเนี่ย ก่อนจะไปเน็ตครูก็หลุด โอ้ยไฟล์ไหนครับ ไฟล์ไหน ไฟล์ไหนเอ่ย อ๋อ เดี๋ยวให้คุณครูที่ปรึกษาเขาส่งให้เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ปริ้นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอแจ้งจากครูที่ปรึกษาอีกทีนึงนะครับ รอ ไม่งั้นก็ฟัง ใช่ใช่ใช่ผู้ชายต้องกรอก ต้องทักไปถามคุณครูเนาะ ทักไปถามครูที่ปรึกษาเลย เพราะว่าครูเขาน่าจะมีไฟล์อยู่นะ เมื่อกี้ว่าจะปล่อยแล้ว แต่ว่าเน็ตครูหลุดอีกแล้ว เมื่อกี้เนี่ย เออ อะไรก็ไม่รู้ หลุดบ่อยมาก <laughs> พรุ่งนี้ก็จะนอนดึกเนาะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเราไปฉีดกันเยอะมาก แล้วก็ป้องกันตัวดีนะ แมสก็อย่าพลาดนะ แมสก็ใส่ด้วย อะ โอเคครับ มัน โอเค โอเค อะ วันนี้พอแค่นี้นะ อะ สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออ ครูอัดวิดีโอแล้วจอไว้อยู่ อะ โอเคครับ สวัสดีครับผม